สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 2 กันยายน กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน็ตติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่บ้านใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันเสาร์นี้ฟุตบอลเตะเยอะมาก เอาเฉพาะ 5 ลีกหลักนี่โอ้โหบานเลย วันนี้ จึงจัดมาฝากทั้งหมด 3 EP นะครับ ไม่มี 3 EP มานานแล้ว วันนี้มี 3 EP EP 1 2 คู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ EP 2 2 คู่ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน EP 3 2 คู่ในศึกกัลโช่เซเรียอา ยังไงก็รบกวนฟังกันให้ครบทั้ง 3 EP นะครับ ส่วนตัวไหนโดนใจท่านตรงกับท่านก็เลือกไป ตัวไหนไม่ชอบก็ตัดทิ้งนะ อันนี้แล้วแต่การตัดสินใจของตัวท่านเองนะ มาเริ่มต้นที่ EP 1 ครับนะเราว่ากันด้วยศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 2 คู่ เชลซีฟอเรสต์ เบอร์ลี่สเปอร์ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคปเชลซีกับฟอเรสต์ แข่งขันกันตอน 3 ทุ่มนะครับ เชลซีต่อลูกควบ เชลซีเริ่มต้น 3 เกมลีกชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 เปิดบ้านเสมอลิเวอร์พูลออกไปโดนเวสต์แฮมกระซวก แล้วก็กลับมาชนะลูตันทาวน์ 3-0 ในบ้านเกมล่าสุด นะซึ่งก็เป็นหนึ่งในตัว 10 ดาว หลังจบเกมแฟนๆบอกโอ้ยเชลซีร่างทอง บอกเลยครับว่าใจเย็นๆ ชนะลูตันทาวน์ 3-0 ไม่ใช่ร่างทอง นะยังวัดอะไรไม่ได้เลย นะครับแล้วก็จะว่าไปแล้วกว่าจะ 3-0 ได้ก็จะขุกแต่กักหน้าดูอ่ะ ความไม่ลงตัวของเชลซีก็ยังมีมาก มีมากจนราคามาสะท้อนออกมาเหลือแค่ลูกควบอ่ะ ทั้งที่เชลซีเนี่ยเป็นระดับทีมใหญ่นะ ถ้าเทียบกับแมนยูก็ไม่ได้ไปลองเทียบกับอาร์เซนอลก็ไม่ได้ไปลองแต่สังเกตไหม ว่าอาร์เซนอลเจอฟอเรสต์ในบ้านต่อ2ลูก แมนยูลงเล่นในบ้านต่อลูกครึ่ง แต่ทำไมเชลซีลงเล่นในบ้านต่อลูกควบ นี่น่าสนใจนะนี่น่าสนใจ เป็นข้อมูลพื้นฐานแหละ นะครับล่าสุดนี้เล่นในเกมบอลถ้วยคาราบาวคัพ rotation ทีมลงเล่นนะ ก็ชนะวิมเบิลดันไป 2-1 ด้านฟอเรสต์ล่ะฟอเรสต์ พวกเขาลงเล่นไปแล้ว3เกมลีก มี3คะแนนจากการชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ที่เหลืออีก2เกม ออกไปแพ้อาร์เซนอล 2-1 แล้วก็ออกไปแพ้แมนยู 3-2 เป็นบอลแพ้ที่พาท่านรองได้ตังค์กันยิ้มยิ้มย่องเพราะกินเต็ม กินราคาเต็ม3เกมติดในลีกมาแล้วนะ ไม่ว่าจะกินเต็มในฐานะบอลรอง นะรองเจออาร์เซนอลรองเจอแมนยูแล้วก็ชนะเชฟฟิลด์นะ ล่าสุดก็ลงเล่นในเกมบอลถ้วยคาราบาวครับก็ rotation ทีมเหมือนกัน นะ rotation ทีมไปก็ตกรอบไปแล้วนะครับแพ้เบอร์ลี่เนาะ โอเคนี่คือข้อมูลพื้นฐานโดยรวมๆ อย่างไรก็ตาม ไป2พูโดยแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5ราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้ง5รายสงสัยจะเชื่อใจร่างทองครับ มองว่าเชลซีน่าจะมานะเพราะว่าโอ้โห5รายนั้นยืนอยู่กับเชลซีปรับราคาลดลงหมดเลย เชื่อว่าเชลซีชนะแน่ ช่องเสมอปรับขึ้นหมดช่องทีมเยือนปรับขึ้น4ลดลง1มั่นใจเชลซีสุดๆไม่กลัวเหรียญเสมอไม่กลัวเหรียญแพ้ แฮนดิแคปลูกควบ4-1นะเจ้า4-1เลือกเชื่อใจบอลต่อ เลือกเชื่อใจเชลซี มีโอกาสยิงขาดได้ ในขณะเดียวกัน4-1ในช่องบอลรองฟอเรสต์ พวกเขาไม่เชื่อไม่คิดว่าฟอเรสต์วันนี้จะกินราคาได้ ก็คือจะทำแสบเหมือนแพ้ไม่ขาดกับอาร์เซนอลกับแมนยูนั่นแหละประมาณนั้น ก็น่าสนใจครับเมื่อวันนี้เจ้า ทั้งพูและแฮนดิแคปนั้นเลือกอยู่กับเชลซีนะ เชื่อว่าชนะและชนะขาดได้ด้วย สมมติว่าติ้งต่าง ว่าวันนี้ฟอเรสต์เกิดทำแสบ แพ้ไม่ขาดเป็นบอลแพ้กินราคาอีก ก็น่าจะได้แค่ครึ่งเดียวท่านต่อก็น่าจะเจ็บแค่ครึ่งเดียวท่านรองก็น่าจะกินแค่ครึ่งเดียว นะอันนั้นคือมองจุดที่ออกลูกแย่สำหรับบอลต่อนะ แต่เอาละเมื่อภูชี้แบบนี้แฮนดิแคปชี้แบบนี้ ลงเล่นในบ้านด้วยสำหรับเชลซีมา ล่างทองก็ล่างทองครับวางใส่ต่อเชลซีครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาวตัวที่1ใน EP 1ศึกพรีเมียร์ลีกประจำค่ำคืนวันเสาร์ คู่ต่อมา เบอร์รี่กับสเปอร์ นะแข่งขันกันเวลาเดียวกันเลย 3 ทุ่มตรงสเปอร์บุกไปต่อครึ่งลูก เบอร์รี่ ลงเล่นแล้ว2เกมลีก ลงเล่นในบ้าน2เกมเลยนะแต่ปรากฏว่าแพ้รวดเลย ก็เจองานหนักเกมแรกแพ้แมนซิตี้เกมที่2แพ้แอสตันวิลล่า มาเกมที่3นี้เจอกันสเปอร์อีกโอ้โห งานโคตรหนักเลยนะสำหรับเบอร์รี่ ต้องย้ำก่อนนะว่าเบอร์รี่นี่เป็นทีมเดอะแชมเปี้ยนชิพเป็นแชมป์นะ เลื่อนชั้นโดยอัตโนมัตินะแต่พอมาเล่นในพรีเมียร์ลีกงานหยาบ มากแต่อย่างไรก็ตามแอบไปเรียกความมั่นใจมานิดนึงในเกมคาราบาวครับ บุกไปชนะฟอเรสต์ได้ 1-0 แต่นั่นก็เป็นชุดผสมสำรองลงเล่นนะ วันนี้จะได้กลับมาลงเล่นในบ้านอีกแล้วเมอร์รี่ได้กลับมาลงเล่นในบ้านอีกแล้วนะเท่าว่าเมอร์รี่เนี่ยมาเล่นพรีเมียร์ลีก3เกมเนี่ย เจ้าบ้านหมดเลยนะและแพ้มา2เกมแล้วด้วยวันนี้เจอสเปอร์จะแพ้อีกหรือเปล่า ส่วนสเปอร์ลงเล่นมาแล้ว3เกมลีกยังไม่แพ้เลยชนะ2เสมอ1งานดีมากนะสเปอร์ดีมาก ตอนแรกคิดว่าโอ้ไม่มีแฮร์รี่เคนนี่ใครจะยิงวะเนี่ยนะแต่สเปอร์ก็ทำได้มี7คะแนน เกมล่าสุด rotation ทีม ใช้สำรองลงเล่นจนไปเสมอกับฟูแล่ม แล้วก็ไปแพ้การโดนจุดโทษตกรอบไปแล้วนะแต่คงไม่ซีเรียสหรอกสเปอร์ นะถ้วยคาราบาวครับ เพราะจัดสำรองขนาดนั้นก็พร้อมจะตกรอบอยู่แล้วแหละ เพราะฉะนั้นนี่คือข้อมูลพื้นฐานระหว่างเบอร์รี่กับสเปอร์นะครับ ในราคาที่ทีมเยือนบุกต่อครึ่งลูก ส่องพูลโดยแฮนดิแคปทั้งเจ้าทั้ง5ราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้ง5ราย เลือกเชื่อใจสเปอร์ทีมเยือน ปรับราคาลดลงทั้งหมด5รายครบถ้วน ช่องเสมอเพิ่มขึ้น4ลดลง1ช่องบ้านเพิ่มขึ้น3ลดลง2หลักๆที่เห็นอยู่ในทิศทางเดียวกันคือสเปอร์ ตัวแฮนดิแคปเป็นราคาสเปอร์บุกมาต่อครึ่งลูก rate นี้เจ้าทั้ง5รายไม่เชื่อใจบอลรองเจ้าบ้านเลย ในขณะเดียวกันก็ไปปรับลดลงในช่องทีมเยือนมาต่อ4ราย นะ4ต่อ1ราย เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้ เลือกยืนกับสเปอร์ทีมเยือนครับ วางใส่ต่อสเปอร์ครับ นะก็น่าจะผ่านด่านเบอร์ลี่ได้นะ อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่สุดท้ายเชื่อว่าทำสำเร็จ และด้วยสถิติการจัดการสเปอร์มักทำได้ดีกับเบอร์ลี่ด้วยนะ จัดสเปอร์ครับไปเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาวตัวที่2เพราะนั้นผมสรุปให้ก่อนนะ ศึกพรีเมียร์ลีก ประจำค่ำคืนวันเสาร์เนี่ย2คู่ วางใส่ต่อเชลซี วางใส่ต่อสเปอร์ ส่วนท่านใดยังไม่ได้ฟัง EP 2 ศึกบุนเดส ยังไม่ได้ฟัง EP 3 ศึกกัลโช่ ก็เชิญชวนไปรับฟังกันด้วยนะ ขอบพระคุณครับ